สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังแม่
สบายดีพี่น้องแม่หมอนสิตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งกินตอนเที่ยง ทอดปลาทูไข่ต้ม ตอนเที่ยง
นี่คือปลาทูพี่น้องแช่น้ำเรียบร้อยเปื่อยแล้วโรยเกลือ ต้มไข่สี่หน่วยพี่น้อง ไว้กินกับตำบักหุ่ง
ปลาทูมันแข็งเขาแช่น้ำมันอ่อนก่อนเขาตู้มันแข็ง
อ่อนละเด้
แช่น้ำเกลือเมี่ยนมันอ่อน
ออกมาข้างนอกก็ลมเย็นบ่อยๆพี่น้อง ทางนี้หนาวเย็น กลางคืนคิงก็อาบน้ำ หนาวเท่าใดก็อาบเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนานพี่น้อง มันขึ้นยังได้พี่น้องเอ้ย ใบผักเทียมงามดีพี่น้อง โอ้ยงามเลย ขึ้นละ นี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นเรียนติดๆเลย ต้นมะฮุ่งก็เอามาจากต้นตัวนี้แหละ ตำก็ตำหมากเดียวพี่น้องหมากน้อย ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เอามาปลูกแล้วก็ขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นยอดแล้วบัดนี้ รามแล้วบัดนี้ อันนี้บ่าวน้อยเพิ่นเฮ็ดแต่เมื่อวานนี้พี่น้อง ดุขนาด บรรยากาศ ทั้งลมทั้งแดดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย สาดก็ได้ มาทางนี้กะ ดอกไม้ อืม ดอกคูณพี่น้อง เอิ้นดอกคูณเนาะเขาเอิ้น ดอกหยังละคิงก็บ่รู้งามขนาด สีเหลืองพี่น้อง แล้วก็ดอกพุดพี่น้องเอ้ย เอาใหญ่เอามาปลูกอยู่นี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้องต้นใหญ่ ตอนนั้นเพิ่นต้นยังน้อยๆดอก มาปลูกแล้วก็ขึ้น มีผักอีตู่พร้อม ตู่ มะขามแป้น มีน้ำบ่ มีน้ำไม่ต้นพี่น้องเอ้ย เขียวงาม ต้นดอกแคน แม่ตู้เพิ่นตัดถิ้มแล้วปักถิ้มแล้วพี่น้องเอ้ย ให้มันปลงใหม่ นี่ก็ตากผักขะแยงพี่น้อง คิงเอามาแล้วคิงก็ล้างตากแห้ง เอาไว้พี่น้องเอ้ย ตากใส่ ปีกกะหังพี่น้อง ตากใส่ปีกกะหัง อ่า ยังสูงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นแห้งแล้วก็เริ่มน้อยลงน้อยลงอืม ย่างเข้ามาทางในกะ พี่เริ่มแม่ ข้างน้ำมันขึ้น ทอดปลาทู
ข้างน้ำมันสิทอดปลาทู
ปลาทูก็เอือบเกลือเอือบแป้งนัว
หมอหอดซะก่อน
ไข่ไก่แม่เพิ่นได้สามหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ได้สามหน่วยแล้ว
ไข่หรือบ่ฮะ
สามหน่วยเด้
เออ ห่อนแล้ววะ ห่อนแล้ววะไม่ห่อนก็ยังบ่ทันห่อนปานใด
สิตำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาพริกใส่ก่อน
ตำหมากหุ่ง
โอเค
เออเป็นเผ็ด
แกะกระเทียมใส่
ใส่กระเทียม โอ้ยห่อนเดี๋ยวหมอน้ำ อืม เฮ้ย ทอดหมดเลย มันสิรอถึงลงฮ่าสามตัว ใส่น้ำตาล
น้ำตาลพี่น้องเอ้ย ใส่เป็นนัว
ใส่นัว
ตำบัดนี้
โอ้ย
วาดผงไปแล้ว
ส่งออกแล้ว
ปาดปลาเลนล่างก่อนนะพี่น้องเอ้ย ปาดปลาเลนใส่บัดนี้
มันเองก็บ่ใส่หลายดอกใส่หน่อยนึง
มะนาวบัดนี้พี่น้องเอ้ยบีบมะนาวเปรี้ยวๆใส่ ว่าตำใส่เลยบ่แม่
อืม
ตำใส่กันเลย
อันนี้นะ อันเด้อ
ปลาแดกสำเร็จรูปสองบ่วง
อ๋อ
ตำยั่วๆ ป๊าดเด้อพี่น้อง
ยัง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 สิผิด เดี๋ยวครับสิ ตำบ่หลายเอาหน่อยหนึ่ง
สิบ่หุงใส่บัดนี้
กินบ่เบิด
ตำบ่หลายพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดเดะ
ตำครึ่งหนึ่ง ตำหลายเสียดายของพี่น้องกินบ่เบิดเสียดายของ ตำกะเอาเฮากินพอดีพอ
โอ้ยเหลืองพี่น้องเอ้ยเหลืองเป็นตาแซ่บเลย
แซ่บมันเหลือแบบน้อย
แล้วแล้วพี่น้องตำบักหุ่ง ทอด ปลาทูพี่น้องหมากกระถินกินกับกับหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงนะแม่หมอนเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มามา ตำบักหุ่งต้มไข่ ทอดปลาทู <laughs> มาเด้อ กินน้ำแม่หมอนเด้อตอนเที่ยง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำคิงเด้อบัดนี้
ซีทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศมาเด้อทำกันเด้อ ลูกๆหลานๆ หมู่เพื่อน
อืม
น้องนงหมดทุกคน ขอบใจลูก แซ่บแซ่บตำหงอ่ะ แซ่บไปดิ <laughs> ตำหลายกินบ่เบิด ตำน้อยนึง
ทำไรกินบ่เบิด พยายามยังหลายอยู่บ่น่ะ
ย่างในตำอีกตัวหนึ่ง <laughs> เอาหงเลยน้อยๆยำมาว่าทั้งใสทั้งยังมา ลมลม ลมแห้ง
เป็นกรอบพี่น้องเอ้ย ยำเลย
ปลาทูก็ซื้อมาแต่ดุนหลายมื้อเลยแหละบ่ได้กิน ซื้อมาให้นางเสือเพิ่นแหละ นางเสือตายแล้วก็ กินเอง <laughs> ข้าวก็เหนียวเหนียวข้าวเย็น ไปขุดกระปูบ่ไล่หยังพี่น้องเอ้ย
มีไปตากลมนะ
บ่มี อึดอึด แล้วกระปูสองโต กิโล
กี่โต
สามโต สามโตจิโล <laughs> โพดบ่อึด บ้านแม่มอนน่ะอึดแนวกินบ่มีบ่อนหากินพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็อึด มันบ่จำเด่น อืม เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าปะอย่าถิ่มแม่หมอนเด้ออดสาเบิง ให้กำลังใจแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย
บาย